สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันกับฝนกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ฝนจะพาทุกคนมาทำบาร์มาโรมาแท่งนี้กันค่ะ และขั้นตอนการทำจะเป็นยังไงไปดูกันเลย
ก่อนที่เราจะไปทำการฝนแนะนำเซตวิปครีมสร้างรายได้เซตนี้เลยค่ะ เหมาะสำหรับคนที่อยากหารายได้เสริม สามารถทำควบคู่กับงานประจำหรือเด็กๆที่หารายได้ระหว่างเรียน ภายในเซตก็จะได้วิปครีม 5 สี ตัวการ์ตูน 10 ลายไม่ซ้ำแบบ และยังได้น้ำยาเคลือบเงา 1 ขวด แถมฟรีชุดบีบอีก 5 ชุด ไม่ต้องซื้อเพิ่มเลยค่ะ ทั้งหมดนี้ในราคาเพียง 350 บาท ที่สำคัญคือจัดส่งฟรีทุกบ้านไปเลย หน้าตาของบาร์มาโรมาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เราก็จะแกะออกจากกล่องแล้วก็มาเริ่มทำกันเลยเริ่มจากเราจะมาตัดขอบด้วยการบีบเม็ดไข่ปลาสีขาวจะบีบให้ทั่วเลยนะคะ
เริ่ม เรา
ทั้งบนและล่าง จากนั้นเราก็ลงวิปครีมชั้นแรกด้วยสีดำคนคงจะเห็นปกคลิปกันแล้ว
ทุก
เพราะเราจะทำกันในธีมมิกกี้เมาส์สีประจำตัวของมิกกี้เมาส์ก็จะเป็นอะไรไปไม่ได้เลยค่ะ
สี
ก็จะมีสีดำ สีแดง แล้วก็สีเหลือง ก็จะเป็น3สีนี้ค่ะ ที่เราจะทำกันในวันนี้ ลงชั้นแรกด้วยสีดำเสร็จแล้ว เราก็มาบีบครีมสีแดงต่อ จากนั้นถมพื้นที่ว่างด้วยวิปครีมสีเหลือง บีบครีมเสร็จแล้วเราก็เอาตุ๊กตาเรซินที่เราเตรียมไว้มาติดตกแต่งได้เลย จากนั้นก็มาทำส่วนของท่อนบนต่อขั้นตอนการทำก็จะเหมือนกับท่อนข้างล่างเลยลงชั้นแรกด้วยวิปครีมสีดำจากนั้นชั้นที่2ก็จะลงด้วยสีแดงแล้วก็ถมพื้นที่ทั้งหมดด้วยสีเหลืองตกแต่งตุ๊กตาเรซินให้ทั่วก็ถือว่าเป็นอันเสร็จ
ขั้น ลง จาก แล้ว ติด
ใครที่ดูแล้วอยากลองทำแบบนี้บ้างก็มีเซตทดลองให้ทุกคนได้ไปลองทำราคาไม่แพงแถมยังไปฝึกสร้างอาชีพเสริมกันได้อีกด้วยมือใหม่หัดทำไม่ต้องกังวลค่ะว่าจะทำไม่เป็นว่าทำง่ายมาก
ฝน ลำ เป็น พอ
ได้อุปกรณ์ครบเซต เปิดกล่องแล้วทำได้เลยเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากทดลองทำก็ทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้ที่เพจที่ขึ้นโชว์ตรงนี้ได้เลยค่ะทางร้านเรามีแอดมินคอยให้บริการอยู่ตลอดต้องห่วงเลยค่ะว่าได้ไปแล้วจะทำไม่ได้ไงก็ทักเข้ามาสอบถามกันก่อนได้นะ
หัก ทาง ไม่ ยัง พอเราบีบชิ้นงานเสร็จแล้วก็เอาไปตากไว้สัก 3-4 วันให้ชิ้นงานแห้งสนิทแล้วจริงๆ
รอ
จึงจะเอามาทาเคลือบเงาได้น้ำยาเคลือบเงาของร้านเรามีประโยชน์มากๆ
น้ำ
ทั้งจะช่วยในเรื่องของความเงางาม และยังช่วยในเรื่องของการกันน้ำกันฝุ่นได้ในระดับหนึ่งเลยค่ะแนะนำว่าให้ทา
แนะ
1-2 รอบขึ้นไป เพราะว่ายิ่งทายิ่งเงาใครดูคลิปนี้จบแล้วและชอบคลิปนี้ฝนฝากกดไลค์กดแชร์
ถ้า
กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆให้กับพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย คลิกดูคลิปอื่นๆของพวกเราได้ที่ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้เลย